สวัสดีค่ะ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว เรื่องวันนี้ที่หมอจะมาชวนพูดคุยกันเนี่ย คิดว่าเป็นปัญหาสากลที่ทุกคนต้องเคยเจอนะคะ ปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาที่อาจจะทำให้เราทุกข์ใจ หรืออาจจะทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีได้นะคะ นั่นคือปัญหาที่คนอื่นไม่ชอบเราค่ะ วันนี้หัวข้อที่หมอจะมาชวนคุยกันก็คือทำอย่างไรเมื่อมีคนไม่ชอบเราขึ้นมานะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเมื่อเรารู้ว่ามีคนไม่ชอบเราเนี่ยไม่ว่าจะด้วยเราเห็นกริยาท่าทางของเขาที่แสดงถึงท่าทีปฏิเสธไม่ยอมรับการมีอยู่ของเราเบะปากมองบนหรืออะไรต่างๆ การพูดประชดประชัน หรือจากมีคนมาเล่าให้เราฟังเนี่ยเราต้องหาสาเหตุก่อนค่ะว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่ชอบเรา เช่นเขาไม่ชอบเพราะเราอ่ะชอบพูดเสียงดังโวยวายไปรบกวนเวลาที่เขากำลังทำงานอยู่ หรือเขาไม่ชอบเราเนี่ยเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนพูดตรงๆ ดูแรงๆ วิพากษ์วิจารณ์ทำให้เขาต้องเสียหน้า ซึ่งการที่จะได้ข้อมูลมาว่าเขาไม่ชอบเราเพราะอะไรเนี่ยก็มีหลายวิธีนะคะ ง่ายที่สุดเลยทางตรงเนี่ยก็คือการถามคนที่เขาไม่ชอบเราตรงๆไปเลยว่าเพราะอะไรถึงไม่ชอบเรา อยากให้เราปรับแก้ไข แต่เรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากหน่อย เพราะว่ายิ่งถ้าไปเราพูดตรงๆกับเขาแล้วเขาไม่ชอบเรา เขาจะยิ่งเกลียดเราหนักมากกว่าเดิมอีก หรือบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะบอกสาเหตุมา แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงนะคะ นอกจากข้อมูลที่ได้จากทางตรงแล้วเนี่ยมันก็มีข้อมูลที่ได้จากทางอ้อมอย่างเช่น การไปสอบถามคนอื่น หรือเราก็อาจจะสังเกตอากัปกิริยาของเขา เช่น เวลาที่เราเริ่มพูดเสียงดังขึ้นมา แล้วเขาเริ่มเบะปาก เหมาะหันหน้าหนี เดินลุกออกจากที่ประชุม ตรงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าเขาไม่ชอบเรา เพราะพฤติกรรมการพูดเสียงดังของเราค่ะ อย่างที่สองนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าสาเหตุที่เขาไม่ชอบเราเพราะอะไร เราก็ต้องย้อนกลับมาคิดค่ะ ว่าสาเหตุนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องแก้ไขไหม แล้วเราจะแก้มันยังไงค่ะ คือวิธีการคิดนะคะ คิดง่ายๆเลยว่าสิ่งที่เราทำแล้วเขาไม่ชอบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันทำให้ตัวเราเองหรือมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือเปล่า เช่น เขาไม่ชอบเรา เพราะว่าเราเป็นคนใจร้อน ขี้โวยวาย ขี้หงุดหงิด อันนี้มันก็เป็นข้อเสียจริงๆ ที่เราจำเป็นที่จะต้องปรับปรุง เราต้องขอบคุณเขาด้วยนะคะ ที่เขาเนี่ยทำให้เราเห็นว่าเราอ่ะมันมีข้อเสียอย่างไร แล้วเราเนี่ยจะพัฒนามันแก้ไขมันได้ยังไงบ้างนะคะ แต่ในบางกรณีก็มีเหมือนกันที่ความไม่ชอบเนี่ยมันอาจจะเกิดจากอคติส่วนตัว อย่างเช่น เขาไม่ชอบเราเพราะเราเป็นคนใจดี ทำงานให้กับคนอื่น ไม่ปฏิเสธ แล้วมันเลยทำให้มีคนต่างๆมาลายล้อมรอบตัวเราเนี่ย อันนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นข้อเสียของเราที่เขาไม่ชอบ โดยที่เราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับตัวเองและกับคนอื่น เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องปรับแก้ก็ได้ค่ะ เพราะมันเป็นคุณสมบัติที่ดีอยู่แล้ว อย่างที่สามนะคะ เมื่อเราดูสาเหตุรู้ละ แล้วเราก็รู้ว่าเราจะต้องแก้ไขยังไงแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูค่ะ ว่าคนที่เขาไม่ชอบเราเนี่ย เขามีผลต่อชีวิตเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าคนต่างๆที่เข้ามามีความสัมพันธ์กับเราในชีวิตเนี่ย อย่างถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนครูคุณพ่อคุณแม่ หรือถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเอ่อคู่รักเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าอะไรต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ เราก็ต้องมาประเมินกันดูค่ะว่าคนที่เขาไม่ชอบเราเนี่ย จากการที่เขาไม่ชอบเราเนี่ย เขาไม่ชอบเราแล้วแสดงออกถึงขั้นไหน มันส่งผลเสียกระทบต่อเรามากน้อยเพียงใดนะคะ เช่น การที่หัวหน้าเนี่ยเขาไม่ชอบเรานะคะ แล้วเราก็มาดูแล้วว่าเนี่ยสาเหตุที่เขาไม่ชอบเราเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนเงียบๆแยกตัวไม่เข้าหาเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันถือว่าเป็นข้อเสียที่เราสามารถปรับแก้ไขได้ค่ะ เช่นเราก็อาจจะเข้าหาหัวหน้ามากขึ้น เอาอะไรไปพูดคุยนะคะ ก็พยายามอย่าแยกตัว ตรงนี้ถือเป็นความยืดหยุ่นอย่างหนึ่งนะคะ ในการที่เราจะปรับตัวเพื่อให้อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ที่อย่างมีความสุขนะคะ แต่ว่าอย่างในกรณีถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ย อย่างถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานโปรเจกต์เดียวกันเนี่ย ไม่ชอบวิธีการทำงานของเรา เราก็ต้องมาคุยกันแล้วว่าเขาอยากจะให้เราทำงานแบบไหน เพื่อที่จะทำงานร่วมกันให้โปรเจกต์เนี่ยสามารถสำเร็จลุล่วงได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ผิวเผินมากๆ เป็นแค่พวกเมาท์มอยอะไรธรรมดาต่างๆเนี่ย ถ้าอยากจะเราเอาเราไปนินทาเนี่ย เราไม่สามารถห้ามได้หรอกค่ะ ในการที่จะไม่ให้คนนินทาเรา หมอสำหรับตัวหมอเองนะคะ ถ้าใครอยากนินทาเชิญนินทาไปเลยค่ะ ตราบใดที่ไม่มานินทาต่อหน้าหมอนะคะ เพราะว่าถ้ามานินทาต่อหน้าหมอตรงนี้มันก็ต้องมีการพูดคุยกันแล้วว่าสาเหตุคืออะไร และเราจะแก้ไขร่วมกันได้ยังไงบ้างค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบเพราะความหมั่นไส้เพราะความอคติส่วนตัว เราก็อาจจะต้องดูว่าเราจำเป็นที่จะต้องปรับแก้ส่วนที่เขาไม่ชอบเราไหม อย่างเรื่องที่ว่าเราเป็นคนใจดี เรามีน้ำใจ เราชอบช่วยเหลือคนอื่น ทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าหาเรา เขาก็เลยรู้สึกหมั่นไส้ รู้สึกไม่ชอบเราเพราะเหตุนี้ ถ้าจะให้เราไปปรับตัวเป็นคนไม่มีน้ำใจ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีคนเข้าหา อันนี้หมอก็คิดว่ามันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยจะปรับตัวแก้ไขเพื่อให้คนที่เขาไม่ชอบเรากลับมาชอบเราเนี่ย เราก็ต้องชั่งข้อดีข้อเสียค่ะ บางอย่างเนี่ยถ้าเราต้องปรับแก้จนเราไม่เป็นตัวของตัวเราเองเลย หรือว่าเราเกิดความเครียดอย่างมากเนี่ย เราก็อาจจะต้องมาดูแล้วว่าเราเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องปรับแก้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างหนึ่งเนี่ยที่หมออยากจะบอกให้รู้ว่าค่ะ ในโลกนี้อ่ะ ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ที่คนจะชอบเราทุกคน ต่อให้เราทำดีแค่ไหน มันก็ต้องมีคนมาหมั่นไส้อิจฉาไม่ชอบ มีอคติหรือมีอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เราเนี่ยทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ หรือถ้าเรามีข้อเสียข้อที่ต้องแก้ไขจริงๆเนี่ยก็ให้เราพยายามปรับเท่าที่จะทำได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยหมอก็จะมาขอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครมีข้ออยากสอบถาม หรืออยากแชร์ประสบการณ์อะไร สามารถส่งเข้ามาได้ที่ ในเพจ inbox นะคะ เพจ Mhor Maewnam เล่าเรื่องค่ะ หมอก็จะรีบเข้าไปตอบเลยนะคะ บ๊ายบาย